ผลิตภัณฑ์คอลลี่ ด็อกเตอร์โทบิ แปดพัน มิลลิกรัม เลือกความเป็นตัวคุณได้มากกว่าที่เคย เลือกโนเกียลูเมีย Chevrolet Find New Roads. Debut X Infinite Multiplicity World Wide Web dot debut x dot com แกะดำโมบายคาเฟ่ ดับเบิลยู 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 ดอท แกะดำคาเฟ่ ดอท คอม Himalayan Journey ถึงแม้ว่า LADAKH จะได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมจากทิเบต แต่อาหารการกินนั้นก็ยังคงเน้นที่เครื่องเทศเสมอ เพราะเพื่อเพิ่มรสชาติทำให้เจริญอาหารและช่วยย่อย และไม่ว่าจะอยู่ในภูมิภาคใด ขนมปังจะควบคู่ไปกับอาหารอินเดียเสมอ นาน ทำจากแป้งสาลี โยเกิร์ต และยีสต์ นำมาผสมให้เข้ากัน แล้วนำไปอบในเตาดินอบโบราณคานคู มีทั้งแบบธรรมดาและแบบเนย หรือที่เรียกว่ามาซาร่านาน จาปาตี ทำจากแป้งข้าวบาเล่ แป้งสีน้ำตาลไม่ใส่ยีสต์ แล้วนำไปปิ้ง หรือนาบกับกระทะร้อน โรตี ทำจากแป้งผสมไข่ ไม่ใส่ยีสต์หรือผงฟู นำไปทอดในน้ำมันหรือเนยร้อนๆ พาราต้า ทำจากแป้งผสมธัญพืชและเนย ตัดเป็นรูปทรงกลมหรือสี่เหลี่ยม นำไปทอดบนกระทะร้อนโดยไม่ใช้น้ำมันหรือเนย ปาปัด มีลักษณะคล้ายกับข้าวเกรียบทอด มักเสิร์ฟเป็นออเดิร์ฟร้อนหรือสำหรับทานเล่น
ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับเป็นกุฏิที่จำวัดของลามะที่อยู่ที่วัดแห่งนี้ครับเดิมทีเดียวนั้นมีถึง สี่ร้อย รูป แต่ในปัจจุบันเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ รูปเท่านั้นเองครับเหตุผลเพราะว่าพระลามะเหล่านี้ครับท่านได้ไปเผยแพร่พระพุทธศาสนายังวัดต่างๆ หมู่บ้านต่างๆ ในเขตบริเวณนี้ครับ
Mari Mari ke kara gözlü ke Ходила ли си лете на мандра, видяла ли си мари бело сиренце, такова ти е белото лице. Ке сухне стани стига спа.
โอ้โห นี่ครับ แม่น้ำสินธุครับ ความยิ่งใหญ่ของแม่น้ำที่ไหลมาจากทางภาคเหนือของเทือกเขาหิมาลัยครับ ตั้งแต่เหนือไปจนถึงใต้ของอินเดียหล่อเลี้ยงผู้คน แม่น้ำเนี่ยครับมีความสำคัญอย่างมาก ถือว่าเป็นเส้นเลือดหลักของประเทศอินเดียเลยครับ
Мари, Мари, ке, кара гюзлике, ходила ли си лете на мандра, видяла ли си мари бело сиренце.
ริมฝั่งแม่น้ำสินธุที่เป้ยืนอยู่ในตอนนี้นะครับ ยังมีหมู่บ้านที่มีอายุเป็นพันปีครับ ชื่อว่าหมู่บ้านเอาชิ เดี๋ยวคุณผู้ชมตามเป้ไปชมหมู่บ้านเอาชิครับ ตามมาฮะ
Ходила ли си лете на мандра, видяла ли си мари бело сиренце, такова ти е белото лице.
ตอนนี้เป้อยู่ในหมู่บ้านเอาชีครับ เดินไปก็จะเห็นบ้านเรือนผู้คนครับ ลักษณะใกล้เคียงกัน เป็นบ้านรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ มีหนึ่งชั้นสองชั้นบ้าง ก็โดยการนำอิฐนะครับมาเรียงกันก่อปูนนะครับ บางบ้านบางหลังก็เป็นดินเหนียวนะครับ เป็นแท่งสี่เหลี่ยม แล้วก็ฉาบด้วยปูนข้างนอก เรียกว่าไม่ว่าจะหน้าร้อนนะครับ อากาศเย็นสบาย หน้าหนาวก็ทำให้อบอุ่นด้วยครับ แล้วก็เรียกว่าคนที่นี่นะครับก็มีชีวิตอย่างพอเพียงจริงๆ เพราะเป็นหมู่บ้านที่ทำการเกษตรซะส่วนใหญ่ครับ
Ходила ли си, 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 такова ти е, такова ти е, такова ти е.
ในหมู่บ้านนะครับก็จะมีสายน้ำนะครับเรียกว่าไหลลงมาจากที่สูงบนยอดเขาผ่านท่ามกลางหมู่บ้านเลยนะครับ มองดูจากสายน้ำนะครับเห็นก้อนหินอย่างใสสะอาดน้ำนี่สะอาดทีเดียว โอ้เรียกว่าน่าอิจฉาคนหมู่บ้านนี้จัง
Ходила ли си, ходила ли си, ходила ли си, ходила ли си,
โอ้น้ำนี่ใสจริงครับแล้วก็แรงด้วยฮะ โอ้ยเอาละ เดี๋ยวต้องไปเที่ยวกันต่อแล้วครับ
เฉลยคำตอบเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว การหมุนกงล้อมนตรานั้นต้องหมุนไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกา รายชื่อผู้โชคดีที่ตอบคำถามถูก แปด ท่านมีดังนี้ค่ะ ทางรายการจะติดต่อคุณกลับไป พร้อมจัดส่งเครื่องดูดฝุ่นสำหรับรถยนต์ My and Car รุ่น เอ สาม ผลิตภัณฑ์จาก My and Car และสัปดาห์นี้ The Insider ชวนแฟนรายการร่วมสนุกตอบคำถามลุ้นรับผลิตภัณฑ์จาก My and Car The Insider ได้พูดถึงจามรี อยากทราบว่าจามรีเป็นสัตว์ที่พบมากในเขตใด หนึ่ง เขตสาทร สอง เขตเทือกเขาหิมาลัย ร่วมส่งคำตอบชิงรางวัลปั๊มลมไฟฟ้า My and Car รุ่น Home and Car มูลค่า สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แปด รางวัล รางวัลละ หนึ่ง เครื่อง เพียงคุณคลิกไลค์ที่แฟนเพจ The Insider ที วี แล้ว Inbox เข้าไปตอบคำถามได้เลยค่ะ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในรายการวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ ร่วมสนุกส่งคำตอบกับรายการและ My and Car กันมามากๆนะคะ